มาขายน้ำแล้วหนึ่ง ตัวเปื่อยหมดแล้วเนี่ย เฟซไม่แจ้งเตือนจริงหรือเปล่ายังไงช่วยรัวหัวใจด้วยนะคะ สวัสดีจ้าใครกดไลค์ใครกดแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะกดหัวใจรัวๆนะคะ
ว่ากับพี่แจ็คสัน
ใครกดไลค์กดแชร์ใครกดติดตามขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยหล่อดีการเงินมากมีขอให้รวยสะดุ้งรวยสะดุ้งรวยสะดุ้งจงรวยสะดุ้งจ้า มาค่ะมามาดูเล่นน้ำนะคะผ่อนคลายกันนะคะทุกคน เจ๊จ๋าอะไรจ้าวรพรจ๋า สวัสดีจ้าทุกคน
เจ๊จ๋ามรพรอ๋อ
หิวอ่ะ หิวอ่ะ
ตะเอ๋ อืมอืมอืม
เอออย่า เดี๋ยวมันมีปัญหา
อะไรอ่ะ
เพจโดนปิดเลย อย่างนี้ไม่โปที่สุดแล้ว
อืมอืมอืม
เอามันก็ต้องทำท่าค้างเป็นรูปแบบอะไรต่างๆให้จาน่า from ยู เอส
ดอนน่า
Phoenix right Phoenix Arizona right I'm not sure เย้เย้เย้ น้ำเย็นมากทุกคนแล้วฝนตก ฝนตก แล้วก็หยุดไปแล้วนะคะตอนนี้แบบว่าใสๆดีแล้วค่ะหายแล้วจ้า มาจ้า สวัสดีจ้าทุกคนมาเล่นน้ำกัน ทักทาย สวัสดี ขอหัวใจรัวๆอ่า Phoenix Arizona Arizona หิวจังทุกคนใครอยู่ปากน้ำปานบ้างแนะนำเมนูหน่อย หวัดดีพี่หญิงจิ <coughs> Facebook เขาบอกว่าวันนี้เริ่มมีการแจ้งเตือนแล้วนะคะก็ดีใจมากขอให้ Facebook จงเจริญเด้อยังไงก็เมตตาเอ็นดูกันเด้อ น้องอามาเล่นน้ำเจเล่เซเล่มาแล้ว มาแล้วสวัสดี ทุกคน ให้ ให้ความรู้สึกเหมือนแบบที่นี่คือหม้อหม้อน้ำเดือดแล้วก็แบบ ที่นี่คือต้มอึ่ง จริงดูนี่อยู่คนละมุมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะโชว์แม่ชีลอยน้ำให้ดูนะจ๊ะ
เอาแม่ชีใช่ไหม
จะเสกเธอมาให้เป็นไม้บึ้ง แม่ชีลอยน้ำ Enjoy เย็นสบายค่ะ หิวจังเลยทุกคน อยากสิกินอาหารจำนวนมากแม่พี่น้อง อยู่หัวหินโอ้อยู่ตรงไหนจ๊ะ อยู่หัวหินผมจะเฟดขนาดไหนอย่าไปดูกันนะเนี่ย ยายดมรู้แล้วนะตอนนี้ ยายดมรู้ แล้ว จ้า ได้ดูสดแล้วค่ะแจ้งเตือนแล้วโอ้ดีใจมากเลย ขอบคุณทุกอย่างที่เฟซบุ๊ก ชบะ รู้สึกอยากเอ่อรู้สึกคล้ายๆกับจะเป็นไอ้นี่แล้วอะอะไรนะ
อะไร
น่องอะ
ตะคริว
ตะคริว โอ้ นายโมตามมาหรือเปล่า อันไหนก็อ๋อยายดมใช่ไหม ไม่ได้มา อยู่ที่ปากน้ำปานเจ๊จะกินอาหารที่ไหนที่ไหนแนะนำหน่อยดี ใครอยู่ใครอยู่แถวนี้แนะนำหน่อยดีร้านไหนดี ดูดิ เล่นน้ำกันสักพักหนึ่ง <coughs> สุดท้ายก็คนมือถือคนละเครื่อง นะ คะ
C C C
อยู่ปากน้ำปานจ้าปากน้ำปานควรกินอะไรดีแต่ว่าร้านเจ๊แมวปิดสองทุ่มเรากินซ้ำย้ำที่เดิมก็ดีใช่ไหม หรือว่าเราควรไปกินที่อื่นดี
แล้วแต่
ไม่เอาไม่เอาแล้วแต่ดิมึง ปกติน็อตหิวอะไรอะ
กินน้ำมนต์เลย
เออกูจะพามึงไปกินขี้
เอากินอะไรเจ๊แมว
มันมีร้านอื่นอีกไหมนอกจากร้านเจ๊แมวนะ
ลูกสาว
โหลูกสาวเหรอ
ชี่ชี่
แต่ตอนนี้อะ เวลาอย่างนี้เขาจะปิดไหม
ยัง
อยากกินปูม้า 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 เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้า พอมาทะเลจริงๆแล้วเอาจริงๆขับรถแค่ดูทะเลชีวิตจริงไม่ก้าวเท้าลงไปที่หาดเลยเพราะเดินแล้วเจ็บขา ปวดหัวเข่า เออ สุดท้าย ก็เล่นน้ำสระนะคะทุกคน
อืม
เราก็พยายามหาที่พักที่มันมีสระว่ายน้ำอย่างน้อยก็ได้แช่สบายตัว นะคะทุกคน คิดถึง ไปกินได้แล้ว อ่าค่าที่พัก ผ่าน Agoda สี่พัน บาทประมาณ สามพัน ปลายๆกับ สี่พัน พักได้สิบคน ประมาณนั้น นะคะ อืม เป็นบ้านพูลวิลล่า นะคะ อันนี้มาพักกันสี่คน นะคะสี่คน ก็ <coughs> คิดว่ามันเป็นส่วนตัวดีค่ะเพราะว่าพวกเราเป็นคนอ้วนเนาะไปสาธารณะบางทีมันก็ไม่ค่อยสะดวกเนาะอย่างเงี้ยเราแต่งตัวแบบสบายๆกันเองอยู่กันเองเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าบานอ้วนอะไม่โป๊หมายถึงว่าเราโป๊กันจนชินแล้วหมายถึงว่า คือเราแบบไม่ได้โป๊มากเงี้ยเป็นเป็นเสื้อในแบบนี้แล้วก็กางเกงแนวกีฬา ก็ก็โอเคไม่โป๊แบบว่าน่าเกลียดมากแต่ถ้าเราไปในที่สาธารณะมันอาจจะแบบไม่ไม่โอเคอะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่จะ
ทำไมหน้าน้องมันแดงกันวะเจ๊
private นมน้องอะส่องนมน้องเจอผมเจ๊ไง และแสงนม
ฮ่าสวัสดีค่ะพี่พี่สวัสดีนะอืม
ไปกินหมูกระทะดีกว่าสู้ๆ <laughs> แถวนี้มีหมูกระทะอร่อยไหมอะ
บอก
ไม่น่า work อะเดี๋ยวเราอืมกินอะไรดีวะ เห่าดงยังอยู่ไหม
หึ ร้านนู้นน่ะเหรออยู่
ไม่ไกลใช่ไหม
ครัวพี่นายก็ ไม่ไกลมาก
จากตรงนี้นั้น มีเมนูอะไรเด็ดๆมาตอนนั้นลืม
ไม่ไกลมากเนาะ
แล้วน็อตไปกินอะไรที่ไหนกับเพื่อนๆบ่อยๆล่ะไม่มีร้านแนะนำเจ๊เหรอ
ปากน้ำก็มาแต่เจ๊แมวแหละเจ๊แมวโคลูกสาว
อ่า
แล้วก็ร้านนั่งคนนั่งเล่นเนี่ยริมทะเล เออไปนั่งเล่นก็ได้อยู่ริมทะเลเลย
ครัวนั่งเล่น เหรออยู่ตรงไหน
อุ้ยนี่มันห้าโมงกว่าแล้วมันจะมืดเรา แถวนี้เลย
ถ้างั้นถ้างั้นเราก็ไปกินกันไหม
เออ
เราไปกินกันไหมไม่ต้องแต่งตัวสวยหรอกเนาะคือแบบ เพราะเดี๋ยวก็เล่นน้ำอีกอะนึกออกปะ อาบข้าวๆเนาะ
อืม
เราก็แบบแต่งตัวข้าวๆแล้วก็ ครัวอะไรนะ
ชื่อร้านอะไรวะนั่งเล่น
นั่งเล่นเหรอดีไหม
ดู
ดู ราคาดีรสชาติดีแล้วมันก็จะมีสตรีทด้วย ครัวห้วยทราย <laughs> โอ้โห เธอห้าสิบโลหกสิบโลนู่นแหละครัวห้วยทรายอะก็ Hi Hello welcome to my Facebook Live Live Live
เออมันชื่อร้านอะไรเหรอวะ
อาบน้ำแต่งตัวด่วนเลยใช่ไหมอยากดูบัตรอ้วนกินแล้วใช่ไหม จริงๆมีกินแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์ไปหนึ่งหนึ่งมื้อนะคะ จริงๆก็สองมื้อแหละ <laughs> ไปไลฟ์อยู่ที่เพจน้องบุ๋มนะคะ บางทีบางทีก็ไลฟ์ไม่สะดวกไงอืม บางทีมันก็ชนกับเพจไลฟ์สด
ร้านชวนนั่ง
อ่า
ที่น้องเคยไป
อ่า แล้วยังไงต่อมีเมนูอะไรเด็ดๆ
ปีกไก่ทอด แป้งอร่อย นี่ไง ที่นั่งมันอยู่ตรงเนี้ยเอาไปไหนแล้ววะ
ร้านอยู่แถวนี้เองดิงั้นอ่ะก็เนี่ย
ใช่ อยู่ตรงสะพานปลานี่
เออก็อยู่เนี่ยข้างหน้าร้านเนี่ยเลย
เนี่ย ลงไปนั่งตรงเนี้ย
อ๋อยา
อุ้ย
เก้าอี้จะดีไหม
พอจะเสร็จปุ๊บ ไม่ใช่ก็เก้าอี้อะพอได้แต่ว่า
กว่าจะอะไร
ถ้าสมมติว่าเรากินนะเราต้องรีบกินรีบกลับเพราะว่ายุงมาตอนกลางคืนนะ
เอาเหรอ
เราก็มีซอฟเฟลนี่
แล้วก็มีซอฟต์แวร์
ก็มี
อ๋อ
ต่าง
อ่าถ้าเขาว่า
ๆอันเนี้ยอันเนี้ยคือของดังเขา
หมึกแดดไข่หมึกแดด
อืม แต่ไม่อร่อยเท่ายี่แมวะ
อ่ะอีเดอก
แต่ก็อร่อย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 ครับอร่อย
<laughs> อีดอกเอาไปเอาบรรยากาศริมทะเลแต่ว่าก็ยุงนะไปสตรีทฟู้ดด้วยเนาะเดี๋ยวเสร็จแล้วขับวนไปซื้อของสตรีทฟู้ดเนาะ
อืมหรือจะไปนั่งกินหมูกระทะที่สตรีทฟู้ด
มีเหรอ
เอามี
มีหมูกระทะอย่างเงี้ยเหรอแล้วสั่งเป็นชุดมากินอย่างเงี้ยเหรอ
มี เออ
แล้วเขาก็มาตั้งให้เราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แล้วไม่ตัวเราอ้วนมากนั่งไงวะไอ้ห่า
จะนั่งยังไงวะ
ดูก่อน
โอ้สิงงเลย
นั่งยังไงอ่ะมันก็ต้องมีที่นั่งที่ลักชูป่ะอย่างเราแม่งไปธรรมดาไม่ได้นะมึงมันต้องนั่งแบบลักชูอ่ะ อืม งั้นขอจบไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะอาบน้ำแบบแค่แบบ อาบล้างคลอรีนออกแล้วก็ไปเลยจ้ะนะจ๊ะ ไปไหมไปเลยเนาะโซหิวแล้วเนาะ
อืม อยู่แล้วก็ไปเลยจัดป้าย
เออไลฟ์สดคู่กับเพจนะแต่อย่าทอดทิ้งเพจนะ ใครจะตามให้พิมพ์ว่าตามไลฟ์เขาขายผ้ากันดู <laughs> หรือว่าอัดวิดีโอดีนะแฟนเพจไม่ค่อยคุยด้วยเลยในไลฟ์สด <laughs> หน้าสดมาก เป็นบ้านแบบว่าโอ้ยเป็นส่วนตัวดีจังพี่น้องเฮ้ย น้ำน่าเล่นมากเลยทุกคนถ้ามีโอกาสก็มาพาครอบครัวมาเด้อจ้า บ้านอ้วนก็ถือโอกาสนะคะรีแลกซ์พักผ่อน เที่ยวไป เออครัวแจ๋วเหรอเคยได้ยินอยู่ ไปนะเอออย่านิ่งอย่าเสยนะ
อ๋อครัวแจ๋วผมเคยไปไง
อืม
อะไรนะ
ครัวแจ๋วผมเคยไป
ว่าเล่า เป็นไร ทำไมปิดตาข้างหนึ่ง
เจ๊ทำไมกล้องเจ๊มันดีจังวะ
อ่ะคนสวย
เจใช้ฟิลเตอร์
ซัมซุงใช้ฟิลเตอร์
เออใช้ฟิลเตอร์
ถ้าไม่ใช้นะ มึงหัวนมมึงอะ
อืม อุ้ย เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวมีปัญหาลูก
เดี๋ยวโดนปิดนะ
เออเดี๋ยว OnlyFans OnlyFans นะโอเค ตามนะ
ตาม OnlyFans ไหมถามสิ
ยังไง โอ้โหกิบกิบเองดัดจริตมากเลย
อ๋อครัวแจ๋วผมเคยไปแต่ครัวแจ๋วเก้าอี้ไม่
เออ
ฮะ
บงเก้าอี้อ่ะ
เออก็เก้าอี้เราคงนั่งไม่นี่หรอก
ที่ไหนนะ อ๋อไม่เลิศ ขอ
บงบ้างบง
ขอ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 ปิดอะไรละ น้ำหนักคนละเท่าไหร่ครับถ้าอยากรู้คุณพี่ก็ต้องมาอุ้มดู จะเสกเธอมาให้เป็น my
เออ ให้เป็นไมบู
ไอบู
boo
สเกโบ ตะกะโลนะโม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  ไอ้เธอไปแล้วนี้จะมาให้พี่มารักกับหนู
รูปนี้สวยให้ให้พี่พี่เขาแคปไปเจ๊
ทำไมให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูมันดีแค่ไหน
ให้พี่เขาแคปเร็ว
รู้ไหมมีมนต์วิเศษ
เจ๊ไม่พูดเรา
เดี๋ยวเราเข้าไปแคปให้
มึงก็บอกเขาสิมึงพูดได้
เออ
พี่พี่
ไปแคปเองก็ได้
ไอ
พี่พี่แคปให้หน่อย เอาพี่น็อตเร็วพี่น็อตเร็ว
เออเออเออ
ถ่ายรูป
มีคนแคปยังเราเข้าไปแคปให้สกาโดปาตาโบ
ดิโด
นะโมนะโมรับยูรับย
นะโมนะโม OnlyFans OnlyFans
ู มาหนึ่งสอง
มึงตั้งกล้องถ่ายรูปเองก็ได้ไม่ต้องมาเอาไลฟ์สดภาพมัน low definition ไอ้ยะ
เออเนาะ
ทำไมแต่ก่อนเวลาถ่ายรูปต้องเขาต้องแลบลิ้นกันนะ
อุ้ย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 
นั่นไงกูว่าแล้ว โดน
อุ้ย
ผิดมาตรฐานซุมซน
เอาเหรอ
อืม
แค่แลบลิ้นด้วยนะเจ๊ แค่แลบลิ้นด้วยนะ
อย่า